สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมเมวยปั้ม WWE 2K ยนะีสนะศึกวันสงการจิงแชมป์โลกหญิง g c c มิสจีเจอสซูซานสไตล์อยู่กันศึกพิเศษ g c c ศึกวันลอยกระทงแมตชนี้เป็นแมตช์ไอรอ m e n สิบห้นาทีนะ แบบไม่มีกติกาดีกันได้เต็มที่ออกมาก่อนเลยพุทธาจิงจากไทยแลนด์มิสจีตั้งแต่ สร้างนางมาในภาคนี้นางไม่เคยได้แชมป์โลกหญิง GCC เลยเพราะว่ามีคนตึงกว่านางไอเจ้าของแชมป์นี่แหละวันนี้อยากล้างตาไม่ต้องล้างยายล้างตาพอมาทีมเออ ผีเสื้อน้อยพยายามให้เข้ากับความเป็นไทยแล้วพยายามสุดแล้วได้ประมาณนี้ให้มันเข้ากับวัดลอยกระทงเข้าเป้าไม่ลง และเจ้าของแชมป์นี่ครับภาคนี้มีคนตึงกว่ามิสจีก็คือคนนี้แหละซูซานสไตล์แชมป์โลกหญิง GCC และแชมป์ทีบีดีแชมป์ทีบีดีนิดปลดล็อกมาจากโหมด My Li ไลต้องเล่นโหมดนี้ก่อนถึงจะปลดล็อกแชมป์ม,มา ก็คนนี้แหละครับ <WWE S 1> บทล็อกมา <c oughs> ซูซานนี่เป็นตัวละครที่แอดมินใช้เล่นในโหมด My Lies ก็เป็นตัวแรกที่สร้างในภาค24ด้วยเกิดก่อนมิจีีะภาคนี้ สองแชมป์เลยนี่ถ้าตามเนื้อเรื่องในโหมดไมลไลฟ์นี่นางคือเด็กข่ายทีบีดีนะเอาละครับนี่ชิงแชมป์โลกหญิง GCC ศึกวันลอยกระทง จากกรุงเทพไทยแลนด์นะมิสจีทางด้านแชมป์จากบุคลีนนิวยอร์กแชมป์โลกหญิงจีซและแชมป์ทีบีดีซูซานสไตล์นี่ครับ มา15นาทีปั้มไปเลยจุกจุ <c oughs> กติกาง่ายๆจับกดหรือทำให้ยอมแพ้นับเป็นแต้มใครแต้มเยอะสุดชนะ <c oughs> ต่อยเลยตัวตึง จับสู้เพกโกดได้แค่หนึ่งมาสปริงบอร์ดฟันศอกโอยเปิดมิดจีก่อนเลยเอาสปริงมัดโอ้ยแปดมิดจีกระตุกขานี่สร้างจุดอ่อนแล้วเติบปังอาดมาตึงกว่าชั้นเหรอจับนี่เลยล็อก ดินหลุดโอโ้ยดินหลุดไวมากมาทีบเข้าหน้าหน่อยโดนพลิกมาครับมิสจีไม่ฟันศอกนี่ปลายเสียโคตรมันนะโคตรมันเพึ่งปั้มโคตรมันแล้วม,มาทีบอีกโอ้ยสปิงมัดโอ้โยจั่ลมบืดสองทีแล้ว โดนเวียงทิ้งลงไปก็เทือบหน่อยก็โดนรีเวิร์ดคู่นี้ทันกันคอมต่อยนี่นี่แน่จับมัดชาดด้วยเขา่าโอ้ยเอา รีเวิร์ดเออทิ้งศอกโอ้โยแอนแอนตัวแรกโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังครับอันนี้มูนซอลกระชากหัวไปไหนครับมิสจีอ๋อลื้อของครับแมตชนี้ใช้ของได้ตีด้วยโอ้โหไม่ได้ตีโดนเหวี่ยงอัดบันไดเอาโดไปายไปแล้ว ซูซานตีกระบาลเอามาเองโดนเองแม่ไม่น่าเอาเลยเาจับเวียงทำไรต่อกระโดดโอ้ยแปกเข่าเต็มเต็ม <ๆ S 2> ไม้เลยโอ้ยเอาเตะเตะหลบช <c oughs> มายะนี่โทษฐานที่หลบ <c oughs> ขึ้นมาเอาโดนจอเบเกอร์ <c oughs> โดนสวนประจับเบียงโดนบันไดอีกแล้วโอ้ยอย่างที่บอกอะภาคนี้ซูสานตึงเด็กใหม่ประจำภาค24นะภาคที่แล้วหรือภาค22หรือ19นี่ยังไม่มานะซูสาน ภากนี่เดบิวต์แล้วโหดแท้ถ้าตามเนื้อเรื่องในหมดไมซ์ไลน์นี่โหดโอ้โหูปล่อยสั้นล้วน้าครับห,หัวปากดินไปแล้วหลับบุย๋ยซูซานตึงนักหนี่ะมิจีมาป๊อปถังเอาทิ้งดีกว่าเดี๋ยวโดนแบบเมื่อกี้ทิ้งไปก่อนจับเวียงไป อุ้ยโดนเข่าดักจะตีลังกาใส่ขึ้นมานะจ๊ะพาไปไหนจ๊ะไ,ไ,ไม่ไปไม่ไปโว้ยตอนนี้ผ่านไปเออเกือบสี่นาทีนะศูนยศูมิจีสปริงมัดโอ้ยแปะแปดเหมือนกันนะต่อยเลยหลบทำไมเอ ซูซานบอกยังไม่หลบเลยแกวืดเองนี่ตบเลยไม่ต้องพูดมาออาขาไปกัดกระเชือกสร้างจุดอ่อนเอามาพอดีเลยโอ้ยแบ็กวีดูซับิชันครับยอมเปล่าเอาซูซานแกออกดรอปโทโฮใครมาไปเพิ่์นนิเว่นเอา มาทำไมอุย้ยมาทำไมเอาโกรธแล้วมายืนดูเฉยๆกระเทือบเปล่าไม่กระเทือบนะเอาลุมมิจจีโอ้โหโอ้โหไลกาดซูซานไปเดียวมาเหรอโอ,โอ้โดนลุมมิจจีออะไรครับ ไม่ไปไม่ไปตื้อถีบเข่าแม่งอ้เหมือนสองหนึ่งต่อยสู้ไปเพออ์เออสุวรรณอภิจีเออแลกหมัดกับไปเพอร์เฉยโอ้ยโดนโคตรลายโอ้โยอ้าวครับจะโดนไม่ตายจับเลยอุ้ยฟาดไปแล้วครับ เป็นทางไม่ตายครับยังไม่หนำขึ้นมานี่ไปละเอาซูซานมวดตะเกกอันมาทำไงต่อยก็ลวงท้องก็ต่อยมิจีมาโดนศอกโอ้โหอีชิกโกงมันตึงเพราะมันโกงต่อยท้องไม่น่ไหนบอกตึง ใช้พวกมาลุ่มโอ้ยหลวงท้องไม่ท้องพูดเยอะมานี่นีฟันสอกจะใช้เสียงไหนวะเนี่ยแอดไปลื้อของซูสานโอ้ยได้ทิ้งครับกวัวโดนเองครับทิ้งไปก่อนอู้วิ่งมาอาซูสานช็อตนะคล้ายๆทิกช็อตแหละเออกดอุย้ยทนได้ครับมิสตีรอบนี้ฉันไม่ยอม กระทืบเลยไม่ยอมหรอกระทืบกระทืบนี่เอาให้ยับโกดใหม่แหมชอบฉากจริง <c oughs> อู้ยังคือแอดพยายามทำให้มันคล้ายความเป็นไทยยิงจากแถวบ้านแอดนี่แหละแถววัดที่แถวบ้านแอดมินจดจัดเสร็จปิดลอยกระทงต่อ <ś les> มันคล้ยคลายๆของไทยไม่ใช่อุ้ยซุปเปอร์คิกแล้วก็จูติงสาตาเพชรคู่นี้ใส่กันเน้เนๆนะเอาละพระเดชสึกใส่จี๒กดหนึ่งสองยังโอ้โหเมื่อกี้ตั้งชื่อสดๆจี๒อด จีเพสดีกว่าเนาะย่อมาจากชุตติงสตาร์เพสเติมเป็นจีเพสอ้าวเป็นลวงได้เป็นอีแตะมาอีแตะจิ้มด้วยอีแตะโอ,โ,โอ้โหเต็มปากอเอออุ้ยดูเดือ,อดเอาโนทีปเลยมาขอละกันนะ แกตบปากฉนจะตบปากแกคืนเดือดจริงเอากดเลยอ,อู้ยังครับวันนี้มิสจีมาอึดขึ้นมานี่เลยอึดนักสอบอึดสียะวันลอยกระทงนี่มันวันของไทยประเพณีไทย ชั้นคนไทยได้พลังบัฟพ,พูดไม่นานเากลอบคิกไปแล้วมาเล่นอีแต่นี่แหละโคตรมันกระทืบกระทืบกระทืบเออปาใส่หน้าแม่มาเอาโดนสวนมิดกิดเตะกวาดเออวันนี้ฉันเอาจริงแล้วโอ้โวืดสูสานสปริงมาเตะเต็มหน้า แล้วก็เล่นยิแตะต่อแมตชนี้เล่นยิแตะเยอะสุดนี่นี่เยอะเตี <c oughs> อิตีเอาพาดทิง้งยังง่ายเอารีเวิร์ดทำไรดีเอาไม่ทำอะไรมาจับเป็นเฟสเฟิร์สตูด ยังจ้าโอ้ยตอนนี้ผ่านไปเกือบจะสิบนาทีนะศูนย์ศูนย์ตะหลังหน่อยเป็นไงครับไปรื้อของเปล่าโอ้เอาไม้เคนโดจ้านี่ของใครจ้าไม่รู้แนละ้วฉันกระทุ้งเอาเวืดรอบนี้เต็มหนะ้านี่หลบนะ เดินหนีกน่อนโอ้ยวันนี้มิจีีนมาโหวดว้ยติดบัฟบ,บันลอยกระทรงม,มาเป็นชุดเลยนี่แทงเขาแล้วก็ตอกด้วยส้นตรีนแหมอยากขายส้นทีนแล้วกันมาหยียบย่ำหยียบย่ำหัวใจ จาเวียงตอนนี้เปลี่ยนบรรยาก,กาศอะไรอะไรอะไรเป็นไรเฮ้ยสักกระตกเรียกหมอไหมบางทีก็กมีมีบัก๊กอะไรแปลกทำไรดีสับสนชีวิตลระซูซานเวียงเออมิจีพาไปไหนขึ้นไป มิจีมาเอาถังคขยะนะโอมิจีเป็นไรฮะอโอ้ไม่ได้ใช้ลีลาโดนโค้ดไลน์เต็มเต็มตอนนี้เหลือ4นาทีถ้าจบ 0-0, 00ก็ป้องกันแชมป์นะเวียงใส่กระไดอีกแล้วนวมหมดแล้วมิจีมา นี่เล่นงานขามาของชันปลาใสา่โอ้ยเต็มๆไม่เจ็บหรอเวียงไปเ <c oughs> ดินมาอย่างช้าๆนี่นี่นี่เล่นกับคนดูนี่นี่นี่ตักมวยเก่าเออ ปัดน่จับโยกเอาเปอุ๊ยเป็นแบค็แบคเบเกอร์มั้งนี่ซอกเลยฮาบิกีเวียงทิ้งวิ่งมานี่รอบนี้ทำได้ฮะเป็นเซนต้อนนะแล้วก็จะใช้ถังปลาใส่หน้าแมง่งเอาคืนนี่อดซอครับซูซาน สอกตอนนี้เหลือ3นาทีนะอุยโดนโดนฝ่ามืออลรหันโอ้โยจะต่อด้วยฟินิชเชอร์โดนรีเวิร์สมิจีเวียงไปเหวี่ยงไปเวียว่ยงมาเว้ยอยชักกระตุกแล้วออดโอแปลกเลยหมวแต่ชัก กดส่งขึ้นไปครับซูซานเอากดเฉยเอาไปเลยอะไรวะไม่มีอะไรเลยเอ้าโดนโอ้ยซูซานสแลัมกดโอ้ยทนได้เฉยไอช็อต กิ่งขึ้นบนบนเวทีเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะกดได้โดนท่าไม่ตายทนนะอะไรวะเออเอาแปะกับบิจจิโอ้ยโดนอีกแล้วเอาซูซานทำเป็นซาลิเปอร์โฮเอาจอเบเกอร์สวนฟันแทบหลุดน มิจจีซับป,ปิงขวางลำตัวขึ้นมานิจ้าเออต่อยคะจับพอยซันละนะครับยอยเลยกูดซูซันเรียบร้อยเสมอโอ้้ยมิจจีแรงตอนท้ายเลยมาใส่แบ็กบิโดสวนเลยครับจัดต่อ ซูซานโอ้ดรอปถโอ้ยโคตรมันเอาสปิงม oh ัดฝ oh ันศอกโอ้โกรเลยเอาสามเฉยอะไรวะโอ้โหเอาเตะนี hey ่แน่เอาอีแตะมาไม่เอาไม่ใช้ จับมิจีขึ้นมาครับซูซานโอ้โหตึงจริงเว้ยเฮดดับคลิกขวาทำมิตจีหมดแรงทำไรครับไปไหนมิจีจะหมดเวลาแล้วโอ้ยแปะเอาเก้าอี้จบครับเป็นซูซานครับป้องกันแชมป์ โลกหญิงจีซเอาไว้ได้อีกแล้วเหมือนมิจกีคาบ้านยังไงไม่รู้แพ้คาบ้านนะแพ้คาวันประเพณีไทยแพ้รับวันสงเไอ้สงการบ้าแพ้รับวันลอยกระทงเออโอยแต่ซูซานเนี่ยอย่างที่บอกตึงจริงอะไรจริง แบบนี้นี่มันก็หนุกดีนะเต็ดแม่ไอช็อตที่จับกดได้นี่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อะมันจังหวะไม่มีอะไรเลยอะบอร์ดมันก็แพ้ซื่อโอเคครับก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน